อ๋อ เดินบ้าน เดาะสเมาเนวสเมา
อืม
โอ้ดูสวัสดีครับผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มาดูตาเงาะ ไถ ไถพรวน
แปลงผัก
ไถแปลงผัก ไถแปลงผักนี่ควายเพิ่งหยุดเมื่อกี้นะครับมาไม่ทัน มาไม่ทันแกไถ ควายฮอตจนนี่โอ้ฮอต นะครับเพิ่งเพิ่งวางเมื่อกี้คันไถอยู่นู่น ครับ อันนี้คือตาเงาะนะครับ <laughs> ควายก็เหนื่อยคนก็เหนื่อย อ่ะจูจูที่ห้อยจะใหม่นี่
เรีย
เฮ้ย
ฉันจะท่าอยู่ตัวตร
ถ่ายไว้ถ่ายนุบอลจูดไหมนุ
อืม
เสียดายมุมเตือนเรื่องนี้ นะครับคือคือ ตอนนี้แกดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วรุยเอาเหยเป็นต่างแล้วนะ
อืม
ดำนาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวเริ่มเขียวแล้วเขียวขจีแล้วครับนี่ตอนนี้ แต่ว่าตาแกมาไถแปลงผักแกปลูกผักเอาไว้บนคันนา มาดูเลยครับนี่ ฮะ อ่ะ <laughs> อันนี้ทันสมัยแล้วอันนี้ไถใช้รถไถแล้ว เหลือแต่เงาะคนเดียวที่ใช้ใช้ ควายไถนานะครับนี่บนคันนาก็ ก็ไถ เดี๋ยวไปดูไปดูร่องรอยเขาไถแปลงผักก่อน โอ้เสียดายมาไม่ทันแกไถนะครับนี่ตอนนี้แกไถแปลงผัก แกไถพรวนเนาะ ปลูกถั่วฝักยาวไว้บนคะนา อันนี้คะนาเล็กๆดูข้าวแกนะครับนี่เริ่มเขียวแล้วแต่กอแล้ว กำลังงามครับพี่น้อง ที่ติดตามเคยชมตอนที่ ผมมาถ่ายให้ดูตอนแกดำนะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มเขียวแล้ว แล้วก็ ที่ผมเคยถ่ายไว้นะครับแก ว่าแกจะไถคะนาไว้ปลูกถั่วฝักยาวตอนนี้แกปลูกแล้วนะครับนี่ กำลังงามเลยครับนี่ ดูสิ นี่ นี่ร่องรอยแกไถเมื่อกี้นะครับแกไถพรวน ยังไม่เสร็จ แกบอกว่าควายมันเริ่มเหนื่อยแล้วแกก็เลยหยุด นี่ครับแปลงผัก ถั่วฝักยาว เต็มคะนาไปหมดแล้วครับทางนู้นก็มีบนสระก็มี อืมตะเงาะนี่ไม่ธรรมดา ครับ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็มีความสุขนะครับ นี่ก็กระท่อมนาแกนะครับเถียงนานี่อยู่ใต้ต้นตาล กลางวันแกก็จะมานอนพักอยู่ตรงนี้นะครับแกก็จะทำ ตะกร้าทำอะไรนะครับเป็นเครื่องจักสานนะครับถ้าเสร็จจากดำนาแล้วแกก็จะทำ อันนี้ก็นาข้าว ที่ดำเอาไว้หลายวัน ตอนนี้ก็เริ่มแตกกอเขียวแล้ว ให้ดูนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ ทุ่งนา ก็อย่าลืมกด ติดตามกด ถูกใจให้กำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือคันนาแกที่ <laughs> ไม่ใช่คันไถนะครับขออภัยไม่พูดไปพูดมาผิด อันนี้คันไถเพิ่ง ออกเมื่อกี้นะครับ แกเพิ่งหยุด ผมก็มาถึงพอดี เพราะควายเหนื่อยครับดูควายที่หายใจถี่มากเลยครับนี่ อากาศร้อนครับวันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเนาะตาเนาะ กระเดาแล้วเนาะ
เราลองเรียบ
เดาแล้วเนาะไม่เซงอ่ะ ตอนพลีพลีแล้วเนาะ
เออด้านลาไปโมตีว่ะ
ฮะ
ลาไปโมตี
แต่เวียกับโม
ถ้าเอา
นี่ไงเนี่ยตัวนาติด เวียก็ไป
เลือกไว้โอ้ยเลือกเนาะหรือม่วงเดี๋ยวโอโอเอาชุบเจ๊ให้ก็มาลุยถึงเรา
ฮะ โอ้ยชบ
ที่โอ้ฟันนี่เลือกได้
อ๋อโอ้ยชบพลีสั้น
เอากรีมเตินโอ
ครีมสัน
โอเลือก
โอ้เรือ นี่ครับตะเงาะ แกบอกว่าตอนนี้ฝนหยุดก็ไม่เป็นไรหยุดไปให้ข้าวมันแตกกอก่อน โทรบายได้ตัวนี้
เราราชนูจูเรา
อยู่สเราติด
หลับในเรื่องปรับได้ได้
โอ้เธอนักคลังเลย
เดี๋ยวนูจั่วว่าได้โกนเวทเจ้าอติจู
อ๋อแกบอกว่ายังไม่ได้ไปกินข้าวครับตอนนี้มันแปดโมงกว่าแล้วซ่อมข้าวก่อนตรงตรงไหนที่ข้าวมัน
ไม่ค่อยขึ้น
ไม่ไม่ค่อยขึ้นก็ต้องไปซ่อมอีก แล้วเดินก็ไม่ตรงครับต้องใช้จักรยานนะครับ <laughs> เอออ่ะ ดูแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว วันหลังจะ ไงหน้าตาหมดจรวยอนุติได้ขมาหมดถ่ายติดได้จ้ะ
ជ្រួយនេះទេលេងជ្រួយហើយ
นี่เนาะไหนกระดาษตรึง
ទៅ ដាក់ទៅតែដាក់ទៅ
อ่ามาแต่หมดถ่ายไว้ติดจ้ะ ครับ เดี๋ยววันไหนที่แกจะจะใส่ร้าน ถั่วฝักยาวเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกครับวันนี้ ติดตาม แกได้เท่านี้นะครับเดี๋ยววันหลังจะมาติดตามใหม่นะครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ